If I had it my way, I would take you down. If I had it my way, I would turn you out.
สวัสดีค่ะ Welcome back to Nanacosmyyy Channel นะคะ วันนี้นะก็มากับลุคที่แบบดูเป็นสาววัยทำงานนะคะ ก็ดูแบบเรียบหรูนิดนึงนะคะ แต่ก็ขั้นตอนในการแต่งไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่งได้ง่ายมากๆ เพราะว่าวันนี้นามีไอเทมเด็ดค่ะ เห็นผิวหน้านาไหม วันนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นหรือคอนซีลเลอร์เลยนะคะ นารวบรัดขั้นตอนนี้ไปอยู่แค่ขั้นตอนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยลุคในการแต่งวันนี้ก็เป็นโทนสีที่ง่าย ๆนะคะ ดูแบบดูน่ามองดูธรรมชาติไม่ฉูดฉาดเกินไปเนาะก็สามารถแต่งตามกันได้ง่าย ๆนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าไอเทมเด็ดของนาคืออะไรนะคะ แล้วก็นาใช้อะไรในการ create ลุคนี้บ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย
ก็มาเริ่มกันที่ primer กันเลยนะคะนาใช้ primer ของ Collection Prime and Lady ค่ะ ก็จะช่วยควบคุมความมันแล้วก็ทำให้ผิวของเราเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะนาก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นของ Rebecca ค่ะ แทนรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความปกปิดระดับสุดมากนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบแป้งของเขานะคะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นค่ะ แค่เห็น packaging ก็เรียบหรูดูดีแล้วนะคะ แล้วก็เขามีพัฟมาให้ด้วย แล้วที่สำคัญเขามีรูระบายอากาศด้านในด้วยนะคะ เพื่อทำให้พัฟเราไม่อับชื้นนะคะ แป้งรีเบคก้ามีมาทั้ง สอง เบอร์ค่ะ เบอร์ อาร์ หนึ่ง ก็จะเหมาะกับคนผิวขาวอมชมพูนะคะ ส่วนเบอร์ อาร์ สอง ก็จะเหมาะกับคนสีผิวขาวเหลืองค่ะ
ก็สำหรับงานผิวในวันนี้นะคะ นาจะข้ามรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะ เพราะว่านามีตัวช่วยที่ดีค่ะ นั่นก็คือนี่เลย แป้งรีเบคก้านะคะ เป็น Smooth Silky Powder เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ สองบวกค่ะ ก็จะมีมาทั้งเบอร์ อาร์ หนึ่ง ก็คือเหมาะสำหรับสีขาวอมชมพู แล้วก็ อาร์ สอง สำหรับสีขาวเหลืองนะคะนาก็จะใช้สีขาวเหลืองในการทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ก็จะแทนรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ไปเลย เพราะว่าเขามีความแบบเนียนกริบระดับสิบนะคะ แล้วก็ทาแล้วมันไม่ได้แบบดูหนาๆ ดู cakey นะคะ คือทาแล้วแบบมันจะเนียนไปกับหน้าเลย สามารถปกปิดรอยดำ รอยคล้ำใต้ตาไปได้แบบดีงามมากๆนะคะ หลายคนอาจจะไม่เชื่อ นั้นเรามาลองทากันเลยดีกว่านะก็จะใช้เบอร์ อาร์ สอง นะคะ ทาให้ทั่วหน้าค่ะ กับพัฟที่เขาให้มาเลยนะคะ ก็วิธีการใช้นะคะ ใช้ได้สองแบบค่ะ ก็แบบแรกคือแบบแห้ง ก็คือใช้พัฟทากับแป้งตามปกตินะคะ ส่วนแบบที่สองคือแบบเปียกค่ะ ก็คือใช้พัฟชุบน้ำนะคะ หรือว่าจะฉีดสเปรย์น้ำแร่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทาให้ทั่วหน้าก็จะได้รับความแบบปกปิดมากกว่าเดิมนะคะ เนียนกริบมากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าสภาพหน้าแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้แบบเปียกค่ะ เพื่อความปกปิดขั้นสุดของเรานะคะ ก็ทากับแป้งไปเลยเดี๋ยวนาจะทำแบบครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง โอเค นี่ก็คือการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะคะ นี่คือทาแล้ว แล้วไม่ทา เปรียบเทียบได้ไม่ยากค่ะว่าอะไรดีกว่ากัน ก็เดี๋ยวจะไปทาเบอร์ อาร์ สอง นะคะ ให้ทั่วหน้าอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็มาดู finish look กันค่ะ
ตอนที่เราทาแป้งเสร็จนะคะ สีแป้งอาจจะดูขาวกว่าหน้าไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆปรับสภาพให้พอดีกับผิวหน้าของเราเองค่ะ
แล้วก็นายอยากจะใช้เบอร์ อาร์ หนึ่ง นะคะทำแทนเป็นไฮไลท์ไปเลยนะคะ ก็เห็นว่าใต้ตาข้างนี้ดู bright ขึ้นกว่าข้างนี้หนึ่งระดับเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับแป้งรีเบคก้านะคะ ที่นาลองไปใช้มานะคะ นาแบบออกบ้านตอนเช้า กลับบ้านมาตอนประมาณเที่ยงคืน คือหน้าแบบยังผ่องอยู่เลยอะคือแบบปลื้มมากใช้แป้งรีเบคก้าตัวนี้ใช่ไหมคะ กับ primer ของคอลเลกชันสองตัวนี้คู่กันนะคะ เป็น combination ที่แบบดีงามเลิศเวอร์มากสำหรับคนที่แบบผิวหน้ามันและต้องการความแบบควบคุมความมันขั้นสุดนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆ แล้วก็คุมมันใช่ไหมหน้าไม่ drop แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในแป้งนี้เขามีแบบสารบำรุงนะคะ ก็เป็นวิตามิน อี แล้วก็มีนาโนคอลลาเจนนะคะ ก็คือเหมือนช่วยบำรุงยกกระชับผิวสำหรับคนที่แบบอยากได้ตัวบำรุงในแป้งไปด้วยนะคะ ก็คือแบบครบอะค่ะ ก็สำหรับนาแล้วถือว่าแบบโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับแป้งรีเบคก้าคือชอบแล้วก็คิดว่าจะเอาแป้งตัวนี้นะคะ ติดตัวไปในวันรับปริญญาด้วย เพราะว่าเขามีความสามารถทำให้หน้าเรามันผ่องได้โดยแบบแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวผ่องเลยนะคะ ก็ถือว่าแบบปลาบปลื้มมากๆนะคะสำหรับแป้งรีเบคก้าตัวนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจแป้งตัวนี้นะคะนะก็ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างให้แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าเรามันขาวไปนิดนึงค่ะ เราต้องมีการ bronzer หน้าต่อค่ะ
ต่อมานะคะแล้วก็จะ contour ด้วย Patrick Prime and Fine ค่ะ ก็จะ contour ไปที่บริเวณร่องแก้มนะคะ ตรงกรามค่ะ แล้วก็กรอบหน้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาใช้แป้งหัวฟูๆค่ะ ในการงัดดั้งของเรานะคะ เสร็จแล้วก็มา bronzer หน้ากันต่อนะคะนะใช้สี Betty Lou จาก The Balm ค่ะ ก็ปัดบริเวณกรอบหน้านะคะ ก็จะทำให้หน้าเราแทนขึ้นค่ะ ปัดแก้มต่อเลยนะคะ ใช้มิลานี่สี Luminoso ค่ะ ก็ปัดเป็นแนวเฉียงของหน้าขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ มาต่อที่คิ้วกันเลยนะคะนะใช้ Cosluxe Slim Brow นะคะ สี Deep Brown ค่ะ เราก็จะร่างโค้งคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็ถมระบายด้านในให้เต็ม หลังจากนั้นก็ใช้ spoolie brush นะคะ ในการปัดทุกอย่างให้ดูฟุ้งค่ะ แล้วก็ปัดมัสคาร่าคิ้วของ Majolica Majorca สี บี อาร์ สามสามสาม ต่อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ทา Eye Primer ของ Too Faced Shadow in Trance นะคะ ก็ทำให้ Eyeshadow ของเราติดทนอยู่นานค่ะ Palette ตาที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นของ The Balm Nude Dude ค่ะ สีแรกที่ใช้ก็เป็นสีฟิตนะคะ จะเป็นสีออกทองทองส้มๆค่ะ ก็จะทาให้ทั่วชั้นเปลือกตาล่างเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้แป้งหัวฟูๆในการ blend สีทุกอย่างให้ฟุ้งค่ะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาใช้สี Funny นะคะ เป็นสีน้ำตาลออกทองแดงที่บริเวณหางตาค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้แป้งหัวฟูในการ blend สีให้ฟุ้งเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้สี Forest นะคะ เป็นสีน้ำตาลกลางๆเนื้อ matte ค่ะ เอามาเป็นสี Transition Color นะคะ แล้วก็ใช้สเปรย์น้ำแร่นะคะ ฉีดเข้ากับแปรงค่ะ ก็จะทำให้สีอายแชโดว์ของเราชัดขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอันเดิมนะคะ กับโคนขนตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็ใช้สี Fabulous นะคะ เป็นสี shimmer สว่างๆที่บริเวณหัวตาเลยค่ะ สุดท้ายก็ใช้สี Fearless นะคะ เป็นสีขาวเนื้อ matte ค่ะ ก็เอามาครีมบริเวณรอบๆดวงตาของเราเลยค่ะ มากรีด eye กันเลยนะคะนาใช้ Maybelline Hyper Sharp Power Black นะคะ ก็กรีดตามระดับความวิงที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ Intuit Supreme Waterproof สี All Black นะคะ ในการเขียนโคนขนตาบนและโคนขนตาล่างให้ขนตาเราดูหนาขึ้นค่ะ แล้วก็ดัดขนตากันต่อเลยค่ะ ดัดที่โคนขนตากลางขนตาและปลายขนตาค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าของ Maybelline Hyper Curl Volume Express นะคะ ก็ปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างค่ะ ให้เป็นแผ่ๆกระจายดูสวยๆนะคะ
ก็สำหรับตาก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็นามี option เสริมค่ะ ถ้าเกิดใครอยากติดขนตาปลอมนะคะ ก็จะใช้บอกต่อเบอร์ บี ที ศูนย์ สอง นะคะ กับกาว Fierce by ป้อมมินินะคะ เดี๋ยวขอตัวไปติดขนตาปลอมแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ ก็ติดขนตาปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบติดขนตาปลอมนะคะ ก็สามารถข้ามไปได้ค่ะ แต่ก็นายอยากได้ลุคแบบจัดเต็มแบบเต็ม steam ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบตรงไหนก็ลดเอานะคะ
แล้วก็ใช้ไฮไลท์ของ The Balm สี Mary Lou นะคะ เป็นสีโปรดเลยค่ะ ก็ทาที่บริเวณโหนกแก้มนะคะ สันจมูก แล้วก็ที่คิ้วปิดโบด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ทาลิปสติกของ โฟร์ ยู ทู เบอร์ สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นสีออกโทนส้มๆนะคะ ทาแล้วก็จะได้ลุคที่ดูแบบสวยเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะ
ก็แวะไปทำผมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่าทรงผมนี้น่าจะเหมาะสำหรับสาวๆวัยทำงานเนาะ ดูแบบดูง่ายแล้วก็ดูไม่รกรุงรังนะคะ แล้วก็ดูแบบดูสวยหรูดูแพงนิดนึงนะคะ แล้วก็ลุคที่ใช้แต่งในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีที่ดูส้มๆนะคะ ดูแบบสะอาดตาดูน่ามอง ไม่เยอะเกินไป ไม่ฉูดฉาดเกินไปนะคะ ก็สามารถแต่งได้จริงเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าเกิดเรามีไอเทมดีๆนะคะ ที่สามารถรวบรัดขั้นตอนการแต่งหน้าไปได้ด้วยนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบ work และดีมากนะคะ ก็คิดว่าลุคนี้นะคะ น่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคนนะคะ ก็ไม่ได้แต่งยากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ให้นาด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้นาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย